สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ อ่า ตอนนี้กะเวลาบ่ายสองจะสามโมงแล้วนะคะ คุณผู้ชม จินตนามาที่โรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม มาที่โรงพยาบาลค่ะ โอ้ย เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม เป็นที่พึ่งที่ไหนเราเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ลงรัฐบาลไทยรั่วๆไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ยังมีลาวพัฒนาตามมาอีกค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้รวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วนะคะ อ่า จินตนาบ่ได้เอามานำค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่านึกว่าจะได้กลับเร็วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่ามาขอใบส่งตัวอยู่ค่ะ ก็ต้องไปพบหมอที่ เอ่อ ที่อุดรอีกค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้ก็เลย ไหนๆก็มันจะเสียเวลาอยู่แล้วก็เลยเอาแต่ อ่า กระดาษ เอ สี่ กับปากกามาไว้เขียนค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ อ่า มา มานั่งอัดคลิปอยู่ในรถค่ะ เนาะ บ่สะดวกกะอดสาเอาค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าอยากลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ แนวทางวันนี้นะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแนวทางนะคะ มาจากการคำนวณทั้งหมดเลยค่ะ ลาวพัฒนามือนี้เนาะค่ะ แต่ว่ากะมีความฝันตรงกันกับเลขที่จินตนาคำนวณค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็มีมาฝากเหมือนเดิมค่ะ วันนี้รวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม อ่า ห้าเซียนเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกห้าเซียนก่อน คลิปต่อไปจังค่อยสี่เซียนค่ะ คุณผู้ชม จะเป็นใครบ้างนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ อ่า ค่อยๆดูไปนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน อ่า จงปังๆนะคะ ที่นำแนวทางไปนะคะ ไปดูไป อ่า ลาวพัฒนาในคืนนี้นะคะ คุณผู้ชม จังใดก็แล้วแต่ค่ะ คุณผู้ชมผู้ที่เบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้หลังจากรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลไทยก็ขอให้มานให้ปังทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ไปดูแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เริ่มจากจินตนาค่ะ แอดจินให้วันนี้ค่ะ รูดห้ากับแปดนะคะ จับคู่ให้ค่ะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดค่ะ ห้าหนึ่ง ห้า เอ้ย ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดค่ะ คุณผู้ชมเน้นให้ห้าหนึ่ง ว่าจะเน้นอีกตัวหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็คือ อ่า ห้าแปดนะคะ ห้าแปด สี่แปดค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าปากกาบ่พร้อมแล้วค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็กันด้วยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ กันด้วย เพราะว่างวดนั้นมัน อ่าจินตนาบริกันพอดีก็มาออกหนึ่งหกเนาะค่ะงวดนั้นเนาะแต่ก็เลยเอาตัวกันมาด้วยค่ะคุณผู้ชม หนึ่งเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมตัวอย่างไม่มีมาให้ดูเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจินตนาไม่ได้เอามาด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะของเซียนอุดรค่ะเซียนอุดรวันนี้ค่ะให้รูดหกกับเก้านะคะรูดหกกับเก้าเลขติดต้องมี อ่าหกเอ้ยสองสาม เจ็ดแปดค่ะแล้วก็จับคู่ให้สองตัวบนล่างไปกลับด้วยนะคะหกสองหกสามหกเจ็ดหกแปดเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะแคปหน้าจอค่ะ อันเก่าบ่มีให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมตัวเลขจริงๆของเพิ่นก็เข้าอยู่เด้เนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วมีมีผู้เข้าอยู่ค่ะจินตนาก็บ่ได้ถือมานำเนาะเอาค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่ารีบร้อนแล้วก็ต้องมานั่งรอหมออีก นานมากค่ะขอใบส่งตัวซื่อๆก็นานค่ะคุณผู้ชม นะคะไม่มีสิทธิ์เบิกได้ค่ะไม่มีสามีเป็นราชการเนาะ <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชมวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะลาวพัฒนาของมาดามให้รูดเจ็ดกับเก้าค่ะ จับคู่ให้เจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดหกเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดค่ะแล้วก็เน้น เจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดค่ะเป็นตัวเน้นแล้วก็สามตัวมีสี่หางค่ะคุณผู้ชมเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าแปดค่ะแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าตัวเบิ้ลค่ะคุณผู้ชมเบิ้ลสองตัวค่ะ สองตัวบนล่างเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าค่ะแคปหน้าจอค่ะขอบคุณแนวทางจากมาดามคำนวณค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะวันนี้อาจารย์ต้อยรวมโชคให้มาค่ะ รูดสี่กับห้านะคะจับคู่ให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองห้าห้าสองสามสี่สี่สาม สามห้าห้าสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะแล้วก็วินตัววินเอาสี่กับห้าไปวินกันกับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ต้อยรวมโชคนะคะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆเด้อค่ะรวยจากไทยแล้วก็ให้ไป รวยกับลาวพัฒนาอีกค่ะคุณผู้ชมและก็ฮานอยน้ำนะคะคุณผู้ชมมือนี้เนาะสามอย่างรวมกันเลยค่ะ เอาค่ะ อ่า ของเซียนสกลคนสว่างค่ะคุณผู้ชมวันนี้วิ่งรูดค่ะ เพิ่นเพิ่นบ่มีตัววิ่งรูดเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาลืม ค่ะวันนี้ตัววินเพิ่นให้ตัววินมาเลยค่ะหกสามเก้าแปดเจ็ดห้าค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะสามหกสามเก้าแปดหกแปดเก้า แล้วก็ตัวรองค่ะเก้าเจ็ดเก้าห้าแล้วก็หกห้าค่ะ ตัวเบิ้ลกันเบิ้ลน้ำค่ะคุณผู้ชมหกหกสามสามค่ะแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้หมานขอให้ปังนะคะ ค่ะ หมอตีปากน้ำค่ะ หมอตีปากน้ำให้มาวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รูดแปดกับเก้านะคะ จับคู่ให้ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสี่ เอ้ย แปดสอง เก้าสอง แปดสี่ เก้าสี่ แล้วก็ แปดห้า เก้าห้า แปดหก เก้าหก แล้วก็กันเบิ้ลค่ะ คุณผู้ชม หกหก เก้าเก้า นะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแนวทางทั้งหมดนี้นะคะ อ่า รวมห้าเซียนนะคะ คุณผู้ชม จินตนากะ ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆทุกๆคนเด้อค่ะ ที่เขามาเบิงช่องจินตนา Channel เข้ามาแล้วขอให้ปังดูแล้วขอให้เพลิดเพลินดูแล้วขอให้รวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ